ประมงจังหวัดนครศรีธรรมราชส่วนที่กำลังหลายหน่วยงานนะคะเข้ารื้อถอนคอกหอยแล้วก็ขนำหลังจากนายทุนนั้นลักลอบจับจองแนวเขตกลางทะเลปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชกว่ากว่า หกสิบ ไร่เพื่อเตรียมที่จะเลี้ยงหอยแครงข้อมูลก็พบว่าเป็นอดีตข้าราชการที่มาจับจองเตรียมที่จะแบ่งโซนขายค่ะ เจ้าหน้าที่ประมงนำกำลังเจ้าหน้าที่ศรชลภาคสองและอีกหลายหน่วยงานเข้าทำการตรวจสอบพื้นที่บริเวณอ่าวปากพนังรอยต่อระหว่างช่วงตำบลปากพนังฝั่งตะวันออกและตำบลแหลมตะลุมอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะหลังจากที่มีนายทุนรายหนึ่งนะคะลักลอบนำไม้ไผ่มาปักกั้นแนวเขตในพื้นที่ปากอ่าวปากพนังเพื่อเตรียมที่จะนำลูกหอยแครงมาปล่อยมีลักษณะพฤติการคล้ายกับการจับจองพื้นที่ปากอ่าวบ้านดอนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี นายพรศักดิ์ศักดิ์ธานีประมงจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำการจับพิกัดรังวัดแนวเขตก็พบว่ามีการกันแนวเขตไว้รวม หกร้อยยี่สิบ ไร่และก็ได้ปลูกสร้างขนำเตรียมเฝ้าพื้นที่จึงเข้ารื้อถอนแล้วก็ทำลายแนวกั้นทั้งหมดโดยรอบรวมทั้งรื้อถอนขนำที่ปลูกสร้างไว้กลางอ่าวทิ้งจากนั้นนะคะจึงได้เคลื่อนย้ายของกลางเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ เบื้องต้นการสืบสวนสอบสวนก็พบว่ามีนายทุนรายหนึ่งนะคะเป็นอดีตข้าราชการที่รู้จักในชื่อจ่ายักษ์เป็นผู้ที่ดำเนินการปักแนวเขตและปลูกสร้างขนำเตรียมปล่อยลูกหอยแครงแล้วก็ยังพบข้อมูลการแบ่งซื้อพื้นที่อีกด้วยค่ะ